กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงนี้นะคะบรรยากาศของการประกวดนะคะเวทีอันดับหนึ่งของโลก และเวทีอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือ Miss Universe Thailand เมื่อวานนี้บรรยากาศที่ MCC Hall The Mall บางกะปิเนี่ยนะคะ คนเยอะ นะคะแล้วก็คนมาแน่นเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มลานเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีทั้งกองเชียร์เนี่ยมากันอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะแต่ละคนเขาก็มี FC มีด้อมกันมานะคุณผู้ชมนะคะ เปิดเข้าไปแล้วก็น้องๆก็รีบเข้าไปนั่งกันในอัฒจันทร์ในที่นั่งเต็มนะคะ เต็มแล้วก็ บรรยากาศสนุกสนานนะคะ แล้วก็แสงสีเสียงเราก็ต้องยอมรับแล้วว่ามันบรรยากาศในฮอลล์เราเอาบรรยากาศในฮอลล์ก่อนเนาะมันก็สนุกนะคะ มีศิลปินดารามาร่วมรับชมกันอย่างเยอะแยะมากมายอย่างช่องวันเนี่ยเขาส่งน้องฟิล์มเนาะฟิล์มธนภัทรมาด้วยเช่นเดียวกันตัวจริงหล่อมากเด็ก นะคะ แล้วก็มีการชื่นชมถึงพิธีกรด้วยนะคะ น้องน้องอะไรนะพิธีกรอะ ชื่ออะไรนะ น้องพิธีกรผู้ชายบอกทำดีมากเก่งนะคะ แล้วก็โอ้โหเลิศนะคะ มีคนชื่นชมเยอะมากฉันได้กอดเขาด้วยนะ มีกระเทยนางหนึ่งของ TPN ไปกอดฉันบอกว่าทำไมให้เขากอดคนเดียวไม่ให้ฉันกอดบ้าง ฉันก็เข้าไปกอดนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยนะคะล่าสุดนะคุณผู้ชมเรามีภาพนะคุณผู้ชมนะคะหลังจากมงลงนะคะ Miss Universe Thailand ซึ่งตอนนี้สายสะพายประเทศไทยในระดับอาเซียนหรือระดับโลกเนี่ยมันแข็งแกร่งติดระดับโลกนะคะ เรามีประเทศมาให้ดูกันนะคุณผู้ชมนะคะประเทศอันแรกก็คือสปป.ลาวนะคะลาวได้ตัวแทนไปเรียบร้อยแล้ว เมียนมานะคะก็ได้ตัวแทนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งสายสะพายที่แข็งแกร่งนะคะนั่นก็คือฟิลิปปินส์นะคะคุณผู้ชมขานะคะ ปีนี้เลือกเป็นสาวผิวสีนะคะ แล้วก็ไทยแลนด์นะคะ โอปอสุชาตาช่วงสีนะคุณผู้ชมนะคะ ก็เพิ่งได้ไปเมื่อคืนนะคุณผู้ชมนะคะ ก็ดูกันแล้วกันนะคะว่ามีใครจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบในการประกวด Miss Universe ที่เม็กซิโกนะคุณผู้ชมนะคะ มาดูโพลระดับโลกโพลเปลี่ยนเลยนะคะโพลเปลี่ยนมีการเบียดตุ๊บกันมาเลยนะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่โพลล่างนี้กันก่อนนะคะ หลังจากที่ไทยแลนด์ประกวดจบสิ้นเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะคะ มาที่เมียนมาหรือพม่านะคะยังรั้งท้ายนะคะ แล้วก็โกเตมาลานะคะ โกเตมาลานะคะ มาแล้วนะคะ แล้วก็อาร์เจนตินานะคะ บาฮามาสสวยนะคะ บาฮามาสสวย โบลิเวียสวยนะคะ แล้วก็นะคะนี่ประเทศอะไรอีฉันอ่านไม่เห็น เอลควาดอร์นะคะ แล้วก็กรีซนะคะ กรีซนี่มาทุกโพลเลยนะคะ แล้วก็เบลิสนะคะ เบลิสที่ส่งบ้างไม่ส่งบ้างเนาะเอ้ยฝรั่งเศสใช่ไหม ฝรั่งเศสขออภัยไม่ใช่เบลิสนะคะขออภัยค่ะฝรั่งเศสนะคะตากูไม่ค่อยดีแล้วค่ะเมื่อคืนนอนน้อยโคลัมเบียนะคะน่าจะคล้ายๆคุณป้าบาบาร่าพายาซิยอสเทเดมิสเวเนปี 1986 นะคะ แล้วก็ชิลีชิลีสวยมากนะคะลาตินพาเลตกันมาเบียดหมดเลยอะลันนะคะเพราะว่าประกวดที่เม็กซิโกนะคะแล้วก็นะคะ กัวซาวหรือกูราซาวก็ได้กัวซาวก็ได้นะคะเป็นหมู่เกาะจากทะเลแคริบเบียนก็สวยใช้ได้เหมือนกันนะคะ นิวซีแลนด์เหรอลันนิวซีแลนด์นะคะก็มาเรื่อยๆเรียงๆนะคะหน้าสวยเชียวนะคะแล้วก็อะไรอ่ะเนเธอร์แลนด์เหรอ เนเธอร์แลนด์นะคะเนเธอร์แลนด์ก็เมื่อก่อนยุค 90 9 บ่อยพอหลังๆก็หายไปนานนะคะหายไปเป็นทศวรรษแล้วนะคะ แล้วก็มากันต่อเลยนะคะกับประเทศ ซิมบับเวนะคะจะเป็นประเทศ ซิมบับเวตัว Z จะเป็นประเทศสุดท้ายนะคะ แล้วก็มาที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ถูกไทยเบียดลงมานะคะฟิลิปปินส์คนนี้ถูกไทยเบียดลงมาตอนแรกเธอติด top 5 แล้วพอสุชาตามงเสร็จปั๊บเบียดเธอลงมาเลยนะคะแล้วก็มากันที่โพบนเลยนะคุณผู้ชมขานะคะโพบนของเรานะคะก็จะมีประเทศอุตายหาแล้วไทยแลนด์เนาะเบียดขึ้นมานะคะแล้วก็มี เวเนซุเอลานะคะเวเนซุเอลาก็เบียดขึ้นมาแล้วก็ปัวโตริโกปัวโตริโกสวยมากแล้วก็โดมินิกันรีพับลิกแล้วก็เปรูนะคะไทยแลนด์เราเบียดขึ้นมาเลยนะคะเบียดขึ้นมาใน top 5 แล้วนะคะ เปรู นะคะกับเวเนซุเอลาปัวโตริโกนะคะ นะคะก็นี่แหละค่ะแต่พี่ว่าโพลนี้อาจจะไม่แม่น เพราะว่านางงามลาตินเยอะเกินไป นางงามลาตินเยอะเกินไปนะคะพี่เชื่อว่าโพลนี้อาจจะไม่ได้แม่นมากนะคะนางงามลาตินจะไปยืน4เลยเหรอลัน ใช่ไหม นางงามลาตินจะไปยืนอยู่4เลยเหรอ มันเป็นคงมันมีทั้ง ปัวโตริโกโดมินิกันเปรูเวเน <coughs> พวกนี้พูดสเปนหมดมีไทยมาแปลกประหลาดจากเอเชียมาประเทศเดียว <coughs> ลาตินเยอะเกิน โควต้าลาตินเยอะเกิน <coughs> คิดว่า เต็มที่หลุดไปแค่2 <coughs> เต็มที่หลุดแค่2หลุดแค่2นะคะ หลุดแค่2มันเยอะไป <coughs> มันเยอะไป มันเยอะไปแต่ก็ไม่แน่นะ เม็กซิโก 1993 ลาติน3คนนะลัน สมัยประกวด 1993 นะ ปวดโตมง โคลัมลองเวเนลอง มียุโรปเข้าไปบ้าง เอเชียก็มีแค่อินเดีย หลุดเข้าไป 1993 พอ 1994 เอเชียมง อินเดีย โคลัมเบียลองเวเนลอง นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะดูโพลกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ อาร์มกรกันรับกดดันเป็นพิธีกรที่ดีมากแล้วว่า PK ปิยวัฒน์เข็มเพชรเก่งแล้วแต่คนนี้ก็เก่งพอๆกับ PK เลยนะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะจะเก่งขนาดไหนที่ฉันได้กอดเขาด้วยนะคะเดี๋ยวต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ